การทำเกษตรที่ดีคุณต้องมีความองค์ความรู้ด้วยตัวเราเองนะ
3 วิธีป้องกันให้ทุเรียนแข็งแรงและไม่เป็นโรคสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นปลูกจบประเด็นที่ 2 มาต่อประเด็นที่ 3 ข้อสุดท้ายกันก็คือเรื่องของการดูแลรักษาค่ะ
การดูแลรักษาเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะว่าคุณจะอยู่รอดหรือไม่รอดเนี่ยมันก็อยู่ที่การบำรุงรักษา การบำรุงรักษาอันดับแรกก็คือโรคและแมลงเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่าดูอาการโรคเป็นไหมดูอาการแมลงเป็นไหมแล้วที่สำคัญก็คือใช้ยาให้ถูกโรคที่เราดูด้วยอันต่อมาก็คือการทำให้ต้นพืชเนี่ยถูกสุขลักษณะ ก็คือใช้ปุ๋ยที่ถูกต้องเช่นช่วงที่ต้องการใบอย่างเงี้ยคุณต้องใช้ปุ๋ยที่มีไนโตรเจนสูงช่วงที่ออกดอกคุณจะทำยังไงช่วงที่กำลังรอเก็บเกี่ยวคุณต้องใช้ปุ๋ยสูตรอะไรอันนี้คุณต้องศึกษา การทำเกษตรที่ดี คุณต้องมีความองค์ความรู้ด้วยตัวเราเองนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามาถามคุณวิธีถามนั่นนี่ที ซึ่งเราไม่มีองค์ความรู้ของเราเป็นพื้นฐานเนี่ยจะทำการเกษตรนี่มันจะวุ่นวายเพราะฉะนั้นต้องมีองค์ความรู้ด้วยมาจากไหนมาจากถามจากผู้รู้ศึกษาด้วยตนเองอันนี้สำคัญมากนะครับ
เดี๋ยวนี้ใน Google ก็มีข้อมูลค่อนข้างเยอะเลยค่ะป๊าและในประเด็นเรื่องของการดูแลรักษาที่สำคัญมากๆแล้วก็ดีต่อต้นทุเรียนในระยะยาวเนี่ยก็คือการสร้างภูมิป้องกันและกำจัดให้ต้นเนี่ยแข็งแรงด้วยวิธีไหนคะป๊า
จริงๆไอ้ที่พูดว่าสร้างภูมิเนี่ยอันนี้เป็นนวัตกรรมนะ อันนี้เราก็สามารถที่จะใช้ไอสารที่เป็นเพปไทด์ หรือสารที่มีส่วนประกอบเป็นเอนไซม์ คุณฉีดเข้าไปในต้นพืชเลย พอพืชได้รับสาร2ตัวนี้เนี่ยมันจะสร้างภูมิป้องกันและกำจัดโรคและแมลง รับรองเลยนะครับอันนี้
แล้วพอพืชแข็งแรงขึ้นเนี่ยการใช้สารเคมีสังเคราะห์ต่างๆการใช้ปุ๋ยต่างๆเนี่ยก็จะลดปริมาณลงใช่ไหมคะป๊า
ใช่ครับในเมื่อต้นทุเรียนของเรามีภูมิคุ้มกันแล้วเนี่ยการใช้เคมีสังเคราะห์ก็ลดน้อยถอยลง
ดังนั้นเรียกได้ว่าการใช้กลุ่มสารที่มันไปทำให้พืชแข็งแรงขึ้นเนี่ยทำให้เกิดความคุ้มค่าได้ในระยะยาวนะคะ